ก็ที่กูโดนด่าทุกวันนี้ก็เพราะเมื่อก่อนกูก็ปากแจ๋วเหมือนกัน เมื่อก่อนเราก็เป็นคนที่ด่าคนอื่น ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยซ้ำเน็ตไอดอลบางคนอะเอื้อยอย่างเงี้ยจำได้ไหมเอื้อยโลกเบี้ยวตอนเด็กๆ เราไปด่าเขาทำไมวะ งงมากเลย เราด่าทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เนี่ย ตอนเด็กๆเราด่าเขาซีซัวเลยนะ ทุกวันนี้ถ้าเราจะโดนด่ากลับมาบ้าง เออ มันก็ถูกต้องแล้วนี่หว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้อีกก็คือ เราจะไม่ด่าใครอีกเว้ย เราจะไม่ตัดสินใครอีก เพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นเขาในมุมเนี้ย มันไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้นตามที่เราคิด และไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีแบบ100%เพราะทุกคนมีทั้งข้อดีและไม่ดี ขนาดตัวเราเองยังมีข้อที่ไม่ดีเลยอะแล้วคนอื่นอะเราไม่คิดว่าจะให้โอกาสคนอื่น ให้เขาแบบเฮ้ยมีข้อที่ไม่ดีบ้างให้เขาได้พัฒนาตัวเองบ้างหรอ ถ้าหากในวันนี้โดนตัดสินอะไรก็ตาม มันทำให้วันนี้มองย้อนกลับไปว่า เออ กูก็เคยตัดสินคนอื่นเหมือนกัน เราจะไม่ได้โกรธเขาที่ใครจะมาตัดสินเรา แต่เราจะกลับมาย้อนมองตัวเองว่า เราเคยทำและเราขอยอมรับในการกระทำนั้นที่มันส่งผลกลับมา